ใช้ซันนะครับ TAKISAWA TC-20 นะครับ controller เป็น FANUC 21iTA นะครับ มาพร้อมหัวจับ 8 นิ้วนะครับ พร้อมด้วยยันศูนย์แปะป้อมมีดด้ามมีดเบอร์ 25 หัวจับรูทะลุนะครับ ความเร็วรอบ spindle สูงสุดอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ ระยะแกนเคลื่อนที่แกน Z อยู่ที่ 370มิลลิเมตรแกน X อยู่ที่ 280มิลลิเมตรนะครับ และปิด feed 100%พร้อม tailstock นะครับ พร้อม option shift conveyor ให้ด้วยนะครับ 1,500 รอบ และบิด feed 100%